ริมริมไว้ครับ ริมริมไว้ลูก มาตามหมอทำไม Flower. Hakeem เก็บอะไรในมือให้มามาดูหน่อยครับ ทิ้งไปไหม หนูกำอะไรไว้ในมือ Flower ไหน ทิ้งไปแล้วไปเดี๋ยวเราขี่รถล้ม เดี๋ยวให้คนไปก่อน เดี๋ยวชนคน เดี๋ยวให้คนไปตรงนั้นก่อนนะ ไปเลยครับ ไปเลยลูกหากินไปเลย หากินไปเลย อ่า ยกขาขึ้นไปเลย เอาขาขึ้นนะลูก
ชอบ อย่างเท่บังด้วยปะล่ะ เอาสามคนสามคน อย่างน่ารักแต่กี้เห็นอยู่แม่ขี่จักรยานอยู่ ไม่รู้ลูกใครก็ไม่รู้ไม่จะเอา ยิ้มหวานหน่อยสู้ๆอย่างน่ารักอ่ะเห็นแล้วตะกี้ตอนวิ่ง อย่าจับ นู่นคนนู้นเขาก็เก่งคนนั้นใช่คนที่เราเจอประจำอ่ะ
ไปไปไปทางนู้นครับไปทางนู้น
เนี่ยเดี๋ยวให้นุฮาไอ้อาฟ้าแบบโตอ่ะให้มันขี่จักรยานอย่างเงี้ย
ไปทางนู้น
ซื้อมาแพงไหม
ขึ้นใหม่เดี๋ยวมา
ขึ้นทางนู้นดีกว่ามั้ง
อ๋อขึ้นอันนึงขึ้นอันง่ายๆก็ได้ครับ
ขึ้นทางนู้น
ขึ้นอันง่ายๆเดี๋ยวให้พี่พี่พาไป
เอาตูดลงได้ไหม
จะลงทางไหนคะพี่เอมี่ อ๋อ
ปสองกับ ปสอง ปสองปสองกับพี่เลยเหรอ แต่ไม่ได้อยู่โรงเรียนกันหนูอยู่โรงเรียนแสนแสบ
สไลเดอร์อยู่นี่ค่ะน้องกินมาทางนี้
เอาไปทาง
โอเค <laughs> ลุกเลิกลุกลุกบันไดอยู่นี่ครับบันไดอยู่นี่
ไปอันนู้น
อันนู้น น้องกิมครับ ฮัลโหล นั่งลงเนี่ยนั่งลง ฝนตกหนักมากนะคะแล้วเราก็หลบฝนอยู่ ที่ตรงห้องน้ำ ฮาเกมครับ ฮาเกมอ่า ระวังระวังชนคนนะครับ ฝนตก น่าจะหยุดแล้วดูเหมือนจะหยุดแล้วอะ ดูเหมือนจะหยุดแล้ว มันแบบปล่อยๆนะ
ไปปอจะมาดูน้ำ
อืม น้ำดูไม่แรงแล้วไงดูเบาๆว่าคลื่นลม ก็มีคลื่นลมอยู่บ้าง